สวัสดีวันที่ ยี่สิบเจ็ด
น้ำผมนี่แหละ
นะคะ วันนี้เราก็มาส่งบินห้าคน โรงเหล็กนะคะ เขตยังก่อเธอ จางหัว เขตจางหัวค่ะ ผู้บ่าวหาคนหน้าตาดี เอ่อ ผู้บ่าวอุดร ผู้บ่าวอุดร เอ่อ หนึ่งคน กาฬสินธุ์หนึ่งคน แล้วก็ เอ้ย บ่แม่นอุดรสอง เชียงใหม่ เอาอุดรสามวะ โอ้ย อิหยังวะ
สี่ครับผู้ดอน
เออ อุดรสาม เอ้ย แม่นบ่ อุดร แล้วก็ แล้วก็ อิหยังก่อเชียงใหม่คนหนึ่ง เออ เชียงราย เชียงราย โอ้ สับสน สับสน อ้าว เราก็ยูมาค่ะ เข้าประตูเจ็ดไปตรงนี้เลย มาพี่ มาพี่ พี่ พี่ มาพี่ มาพี่ ไปเลย ไปเลย อยู่ไปแล้วก็เลี้ยวขวาเด้อ ไปเลยค่ะ มา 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 รับลายเครื่อง อ่า คนแรกมาจากจังหวัดอุดรธานี อำเภออะไร
แต่วานครับ
อำเภอไชยวานเนาะ ดิ เอาฮู้จักพี่อิ๋วมาตั้งแต่ตอนใดก่อเว้าดู
มาตั้งแต่อยู่เกาหลีนำกันหมดแล้วครับ
ป้าจักปีแล้วตั้งแต่อยู่เกาหลีมันยี่สิบปีแล้วบ่
บ่ละครับ ประมาณ
สิบปีเนาะ
ประมาณแปดเก้าปี
ฮู้จักตั้งแต่พี่อิ๋วถูกแตนตอดตาพู้นน่ะ
แม่นครับเพิ่นซอยคนดีดีตัวเพิ่นได้เฮ็ดรางวัลอิหยังจับ
ป้า เออ
แจกของผมแจกของซักผ้าเรื่อยๆไหมอยู่เกาหลี
เออสมัยแต่กี้สร้างภาพเด้แต่ก่อน
ครับ
<laughs> เว้าเล่น
ก็เลยติดตามเพิ่นมานะเพิ่นใจดี
คุณแล้วบ่ถูกตัวถูกตัวตัว
โอ้ยบ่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 มาโลด
ได้บินจริงแม่นบ่
ดีบินจริงรอจักหน่อย
รอจักหน่อย
ตามแรงงานเพิ่นแหละ
อืม
คนหลายครับบินช่วงนี้คนหลายทำใจจักหน่อย
เออ รอจักหน่อยเนาะ
ครับ
ได้บินแน่นอน
ได้บินได้บิน
ดี ดีใจบ่ ดีใจบ่
ดีใจครับ
เออ ดีใจได้บินเนาะ
ครั้งแรกครับไต้หวัน
ไต้หวันตั้งแรกไอไอไปเกาหลีจักปีก่อน
ครับ แปดปีกว่าครับ
แปดปีป้าดเอาไอเทศภาษาเกาหลีดูจักหน่อยดู
안녕하세요
เฮ้ยเลย
นะ
อันยองไฮเซโยอ่าผู้นี้แน่ผู้นี้แน่อ่าชื่อว่าจังไดค่ะ
ครับ นิรันดร์ครับ
ชื่อว่าหยัง ฮะ
นิรันดร์ นินทวงศ์
นิรันดร์มาแต่จังหวัดใด
นครพนมครับ
นครพนม โอ้ยผู้บ่าวนครพนม เคยไปไต้หวันบ่
เคยไปแล้ว
ป้าดพูดพูดไต้หวันเก่งไหม
บ่ปานใดครับ
บ่ปานใดบ่เว้าเก่งแต่ก่อนไปเฮ็ดงานอิหยัง
โรงหลอมเหล็กครับ
โรงหลอมเหล็กป้าดอันนี้ไปโรงเหล็กบ่แม่นหลอมแม่นบ่อ๋อ
ยังบ่รู้อยู่
ยังบ่ฮู้อ้าวยังบ่ฮู้
เห็นแต่แท่งเหล็ก
ฮะ
<laughs> เห็นแต่แท่งเหล็ก
เห็นแต่แท่งเหล็ก ยังบ่รู้
ครับ
โอ้
แม่นหลอมเหรอ
ฝัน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 ดีไหม
ฝันซุมื้อครับแต่จำบ่ได้
เอาบ่แม่นเพิ่นโทรมาแล้วบ่โอ้ยแม่นอีหลีเธอเธอกดกดเลื่อนลง กดเลื่อนลง กดเออกดเลื่อนบ่กดตรงสีขาวลงมา เออ เรารับเลยรับ
ฮัลโหลครับ
เออ อยู่นี่แหละบอกว่ามาเลย ประตูเจ็ดเลี้ยวขวา
อ่า หืมโอเคโอเคได้เหรอ
อ๋อนี่ใช่ไหมอ๋อสวัสดีเธอเธอเธอกดอันเป็นสองขีดให้พี่เด้ ตอนทางบนอ่ะ ไปไปไต้หวันจักปีก่อ ไปไต้หวันจักปี
ชุดนี้บ่ครับ
บออันพี่นะ
ผมเคยไปน่ะ
เมียน
สิบปีแล้ว
สิบปีป้าดบ่รวยหรอวะ
บ่ครับ
เป็นหยังเป็นหยังคือว่าบ่
ก็
ไปเฮ็ดงานโรงหลอมมาตีตะกี้เราเราหลอมมันบ่ฮ้อนบ่แต่ก่อนอ่ะ
ร้อน
ฮ้อนอยู่แม่นบ่อืม อันนี้เด้
พอเฮ็ดได้
ครับ
มาจากมาอันอันนี้มาจากเชียงราย
ครับมาจากเชียงราย
บ้านบ้านอะไรบ้านอะไร
บ้านรุ่งเจริญครับ
อ่าดีใจไหมดีใจไหมรูปหล่อนะเนี่ยรูปหล่อ
รุ่งเจริญ ก็ก็ดี ก็ดีใจครับ ดีใจ
คนเชียงรายนี่หล่อทุกคนไหม
อืม อืม <chuckles> ไม่ครับ
ทุกคนเนาะ ไม่เอาไม่เหรอแสดงว่าเราหล่อสุดในหมู่บ้าน
แล้วแต่ ไม่ครับ
ฝากอะไรหาลูกหาเมียไหม
อา
พี่จะไปแล้วนะตัวตัว
อา สู้ ๆ ครับ
สู้ๆครับโอเค
โอเค
เออ อันนี้หนองหานอันนี้เห็นบ่หนองหานมันบ่บ้านยังก็บ้านยัง
บ้านกั้งครับ
บ้านกั้งเออบ้านกั้งดีใจบ่
ครับ ดีใจครับ
ดีใจบ่มีผู้ใดตอบว่าบ่ดีใจดอกแม่นบ่
แม่นครับ
เออเอาเดี๋ยวสิให้เซ็นเอกสารเด้อบัดนี้เด้ออันนี้นี่อันนี้ผู้บ่าวอุดรบ้านยังก็เหือ
บ้านดุงครับ
บ้านดุงบ้านดุงบ้านดุงนี่รูปหล่อนี่รูปหล่อเห็นบ่นี่
บ่ครับ
โสดบ่โสดบ่
บ่ครับ บ่
บ่มีเมียแล้ว
มีเมียแล้ว
มีเมียมีลูกแล้ว เออ เดี๋ยวพี่พาไปถ่ายรูปกับยักษ์ อ้าวบัดนี้สิให้ถ่ายเอกสาร เออบ่แม่นสิให้เซ็นเอกสารถ่ายเอกสารว่าซั่น
คุณประสิทธิ์
ประสิทธิ์ เออเอาปากกาออกมาเอาปากกาให้เพิ่น
ถือไว้พร้อมกับพาสปอร์ต
อาทูอาทู เดี๋ยวเด้อโทรศัพท์พี่อยู่ก็ได้อย่าเฝ้าเด้อพี่น้องปองปายเอ้ย ตอนนี้เราก็จะมารายงานตัวนะคะ ก่อนออกนอกประเทศนะคะ ทุกคน อ่าเดินเลยค่ะ เดินเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะรอถ่ายรูปนะคะ พี่อิ๋วก็จับโทรศัพท์สองเครื่องสามเครื่องอยู่ ก็คืออธิบายนิดนึง บางคนน่ะ ไม่เข้าใจ บอกว่าไปไต้หวันน่ะ มารายงานตัวเสร็จแล้ว แล้วเวลาส่งบินก็ต้องไปเสี่ยงตมอันนี้คือเข้าใจผิด ก็คือวีซ่าที่พี่อิ๋วทำอ่ะ มันจะเป็นวีซ่าทำงาน ซึ่งมันเป็นเอ่อวีซ่าทำงานที่ถูกกฎหมายนะ บางคนอ่ะไม่เข้าใจว่าไปแล้วก็ต้องไปเสี่ยงตมไม่รู้จะผ่านหรือเปล่า อันนี้มันไม่ใช่ เราอ่ะผ่านตั้งแต่เรายื่นวีซ่าแล้ว เรามีวีซ่าแล้วนะ คนที่จะไม่ผ่านตมก็คือคนที่เคยทำผิดในไต้หวันอันนี้อธิบายให้เข้าใจก่อน อ่ะยืนเรียงกัน ยืนเรียงกันหันหน้ามาหาพี่ เออหันหน้ามาหันหน้ามา ยกพาสปอร์ตไหมยกพาสปอร์ต ยับยับมาแดยับมาแดมันบ่ตุ้ยตรงกลาง
อ่า
เราก็ถ่ายรูปกับยักษ์นะคะ
อ่าหนุ่มเมืองจางหัวครับผมชุดนี้ จางหัวเลย
ขณะนี้เราก็ถ่ายรูปกันเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนเราก็จะเอ่อไปโหลดกระเป๋าค่ะ
อ่าเอาพ่อได้ใส่พ่อเราไม่ต้องเอาไปหลายเพราะว่าเขาไปหาเงินเขาไม่ได้เอาไปใส่ที่ครับเนาะ
ไปเดินค่ะเดิน ย่างไปหมองเกาไปห้องน้ำว่าเป็นหยัง ไป
อ่าก็ต้องได้เอาไปหลายก็ได้นะครับเอาพ่อได้ใส่เพราะว่า
เดินเลยค่ะ
ทางเงินไต้หวันก็มีเขามีน้ำมันอยู่แล้วโอเคอ่าเดี๋ยวตอนนี้จะพาไปเอาเอกสาร
มาแม่นี่ก่อน เราจะไปเอาเอกสารกันนะคะ
เพราะว่าคุณได้ใช้เวลา
ตอนนี้เราก็จะแจกเอกสารกันนะคะ
เอาทุกคนเลยก็ได้
เอ่อเพื่อที่จะ
เอกสารฉบับนี้นะครับ
เอาไปให้นายจ้างที่ไต้หวัน
ให้นายจ้าง ให้กับเอเย่นที่จะมารับเราที่สนามบินเด้อ
มันก็จะเป็นโยกโยกเยกเยกหน่อยเพราะว่าเราจับโทรศัพท์หลายเครื่องนะคะ
นะครับ กับเอเย่นที่จะมารับเราที่สนามบิน ฉบับนี้นะห้ามแกะห้ามดึงห้ามหายนะครับ ห้ามแกะออกห้ามดึงห้ามหาย เอาใส่กระเป๋าได้เลย
นี่เราจะแจกเอกสารกันนะคะ
นะครับให้นายจ้างในฉบับนี้เลย ฉบับนี้ให้นายจ้าง อาทู
อ่า เราก็แจกเอกสารกันอยู่ เพราะว่าเราอยู่กันที่สนามบิน
ประสิทธิ์ อ่านี่ตัวนี้
เป็นเอกสารที่จะต้องเก็บ
ใส่ในหัวครับครับ
เอ่อ ไว้ในกระเป๋าเพื่อเอาไปให้นายจ้างที่ไต้หวันนะคะ
นิกร กระเป๋าเลยนะครับ
เอาเก็บแล้วจะดึงออก เออวันย่ำไปหอดไอ้ ไต้หวันเราต้องเอาให้เอเย่น ได้กระเป๋าสะพายก็ได้ ได้ได้
ได้ ขอสะพายไปเลย
เอาใส่เลย
อ่าเอาเรียบร้อยแล้วอีกอีกหนึ่งฉบับนะครับ เอกสารฉบับนี้ให้ติดตัวเราตลอด ห้ามให้นายจ้าง ห้ามใส่กระเป๋าโหลด นะครับ เพราะว่าถ้าไปถึงตมเราจะยื่นเอกสารให้ตมดูไม่ได้ เพราะว่าเรายังไม่ถึงกระเป๋าโหลดเราจะอยู่ที่ด่านตมก่อน
พ่อใหญ่สุรพงษ์ เจ้ามาเบิ่งไลฟ์สด
นะครับเพราะว่าถ้าเอกสารเราไม่ครบเอาต้องรอกระเป๋าโหลด
เจ้าไปเบิ่งเครื่องข่อยพร้อม
วุ่นวายเลยนะครับผม ห้ามให้นายจ้างนะครับฉบับนี้ อ่าเป็นเอกสารของเราสามารถแกะได้ตัวนี้
แกะเบิ่งเลยว่ามันซื้อเจ้าของบ่
อาทูครับ แกะได้เลยครับข้างในจะมีปากกาให้นะครับ ประสิทธิ์ครับอ่าแกะได้เลย
แกะแกะเบิ่งเพราะว่ามันสิได้ใช้เดี๋ยวสิให้ดึงใบไอ้ใบตรวจไอ้ พี ซี อาร์ ออกมา แกะออกเลย เออ แกะออกเลย
อ่าแล้วคราวนี้เราจะมีเอกสารยื่นว่าเรา ตรวจโควิดผ่าน
แนบแนบใส่กับพาสปอร์ต
ฉบับนี้
ดึงดึงออกมา เออ
สิริพงศ์ครับ
ครับผม
เออ ใบนี้เราเอาออกมา เออ แค่นี้ อันนี้เก็บ อันนี้เก็บ
นี่ว่าเป็นใบกองขึ้นน่ะ
นิกรครับ
เออ แมนแมน
นิรันดร์ครับ อาทูครับอ่า เดี๋ยวเอกสารที่จะต้องออกมานี่แหละ
เอออันนี้เอาออกมาแล้วก็เอาอันนี้ออกมา
นี่ครับที่กัน ไปจังหวัดนี้
อันนี้เอาใส่เอาอันนี้กับอันนี้กับพาสปอร์ตสองอันนั้นเก็บ
พาสปอร์ตอยู่ไหน พาสปอร์ตแนบกัน
เก็บใส่ในซองไว้
อ่าโหลดก็อยู่นี้
เก็บใส่ในซองไว้
กระเป๋าโหลดกระเป๋าเก็บเราถึงจะเอาซองนี้เก็บเข้าเหมือนเดิม
เอาใบนี้ออกมา อันนี้เอาใส่กับพาสปอร์ตพาสปอร์ตอยู่ใส่เอาออกมา
แนบไปเลย ไหน ลองดูลูก ไปนี่เอาออกครับ
เออ บออย่าดึงออก เออ หมายถึงดึงออกมาเป็นชุด อาจจะไป หมายถึงเอาอันนี้ออกมาเป็นชุด เอานี่เก็บ เอานี่ออกมา เออ แล้วก็เอาใส่กับพาสปอร์ต เอาใส่กับพาสปอร์ต เออ เดี๋ยวสิพาไปรายงานตัว ไปเช็คอิน โอเค เดี๋ยวเขาสิคืนเอกสารให้เด้อ
ไหนอ่าหลังจากโหลดกระเป๋าเสร็จเราค่อยเอากลับเข้าซองสีน้ำตาลเหมือนเดิมนะ อย่าอย่าสลับให้นายจ้างนะ อ่ามาจากเขาจะ
อะไรนะ
วัคซีน
<coughs> บ่มีประโยชน์ <laughs>
นั่นแหละ ถ้าถ้ารู้อย่างนี้ผมไม่ไปฉีดเข็มสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะเล่าอะไรให้ฟังคนงานพี่ฉีดห้าเข็ม ติดโควิดอยู่ไต้หวัน <laughs>
ฉีดกี่เข็มก็ไม่เกี่ยวครับ มันเกี่ยวที่ตัวเราจะรักษาตัวเองได้ไหม
เออ
ภูมิคุ้มกันแต่ละ
ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ
ฉีดหรือว่าไม่ฉีดมันก็เหมือนกันผมว่า
พี่ก็ว่างั้นแหละ
ขนาด ขนาดผม
เรามาเช็คดูนะคะ ว่าเราอยู่เคาน์เตอร์ไหน ตอนนี้เราอยู่เคาน์เตอร์ อีวาแอร์ ก็คือไปตัวที เดี๋ยวไปกันค่ะ โอ้ย
ยืมเงินซื้อไหมเนี่ยก็ได้
กันอยู่ไกลกันนี่แล้วเลยเด้อ
เออ
จังสี่ใช่ไหม
ก็
พี่ พี่นัดนี่ก่อนเจ็ดโมงครึ่ง
ครับเพราะว่าไอ้ คุณวันว่าไอ้เก้าโมงแม่นบ่ล่ะเพิ่นว่าให้มาเก้าโมงก็เฉยแล้วเนาะ
เออ อืม บ่ บ่ย่านแบบรถติด เฮามาฮอดก่อนมันก็ดี เปิดแล้วเคาน์เตอร์เปิดแล้ว เดี๋ยวสิพาไป จังสิได้ไปรออยู่ข้างในเลยไง
ยุ่งที่ดีแล้วยุ่งที่
บ่ เดี๋ยวเป็นเหมือนรอบที่แล้วนะ น้ำ น้ำท่วมนะ แล้วเกิดอุบัติเหตุ ไม่ ไม่ ไม่ใช่รถบริษัทนะ หมายถึง มันมีรถเกิดอุบัติเหตุแล้วรถไปไม่ได้ ชั่วโมงครึ่ง
จราจร
แล้วเคาน์เตอร์เขาจะปิด คิดเบิ่งว่าฟาดแปดแบบร้อยยี่สิบเลยแบบโอ้ คน คนที่นั่งอยู่มานำน่ะจนว่า โอ้ พวกผมได้บินในย้อนพวกพี่อิ๋วนี่ล่ะ ผมสิมากลับมาขอบคุณว่าซั่น เฮาเล็งเล็งเล็งใส่ก็เลยว่าเฮามาให้มันก่อนเวลาดีกว่า
แม่น ต้อง
เฮามาถึงน่ะมันดีแล้ว อยู่รอดปลอดภัย
ให้เขา เฮามารอเขาดีกว่าเขารอเฮา
แม่น ของคุณนิตโยน่ะ รอก่อนเด้อ อันอยู่อัน กำลังทำเอกสารให้อยู่นะคะ รอ รอวีซ่าเนาะ รอก่อนเด้อ นี่เข้ามารับชมน่ะ
ถามพนักงานเดี๋ยวนะครับใจเย็นนะครับ
สักลายเบิดโตเลยบ่นี่
บ่ครับ
สักแต่แขนบ่
ครับ
บ่ เออ
มีใครจะซื้ออะไรไปกินอีกบ่
หิวข้าวกันบ่ล่ะ เอ้า เราไปเข้าห้องน้ำฮอดแต่ว่าเราเปิดประตูห้องน้ำบ่ได้บ่ คือเราเจ็บท้องบ่หรือจั่งใด ไปเบิ่งเอากันเด้อ
ของน้ำแล้ว
อ่าเราจะพาไปเช็คอินแล้วนะคะทุกคนเราจะพาไปเช็คอินแล้วค่ะ มาเลยจ้ามาเลยจ้าหนุ่มๆห้าหนุ่มนะคะห้าหนุ่มผู้บ่าวจางหัวนะคะ โรงเหล็กนะคะโรงเหล็กค่ะโรงเหล็ก
จ้อยแบบนี้ละ
เขาจะเอาไปขายเหล็ก จ้อยบันนี้ล่ะเตี้ย ไปเลยค่ะตัว T นะคะหลังตัว S ค่ะหลังตัว S อ่าเรามาพามาเช็คอินแล้วนะคะสามหนุ่มนะคะสามหนุ่ม พามาเช็คอินที่อีวาแอร์ค่ะอยู่ ไม่ยังล่ะ
ไปน้ำ
อันไหนบ่กินก็เอามาพี่สิกินให้ เธอเอาใส่กระเป๋าเดียวโลดเพราะว่าอีวาแอร์เขาเจ้าให้กระเป๋าเดียว
นี่แหละกำลังพิจารณา
เออ
หากุญแจบ่
แกเนี่ย
กุญแจกระเป๋าใบนี้
จะเหลียวลอกดีหลายงอ ลอกดีคักบ่
กินใส่ใส่ <laughs> กินกุญแจไม่ดีเนี่ย
เจ้าไปน้ำมูแม่พูนเขาไปกันแล้ว
แจน้อย
แกน้อย
เสร็จเลยบ่ต้องไปหยังค่อยๆฟ้าวท่านอยู่ท่านอยู่
จำว่าได้
คือห่อดีเถอะว่าเมียมัดให้บ่
พอเดี๋ยว
มัดเป็นถุงเป็นถุงเป็นถุง
ดีดี
ป๊าดมีฮอดถ้วยอันมาม่าเอาไปกินไต้หวันพี่น้องเบิ่งเอาเด้อ
กินได้นี่แหละครับกินอยู่
อันนี้คนฮู้จักพี่อยู่ได้นี่ฮู้จักพี่อยู่มาสิบกว่าปีตั้งแต่อยู่เกาหลีนำกันพุ่นน่ะโอ้ยสมัยแดจังกึมยังบ่ดัง รับประกันการันตีบินกับพี่อิ๋วได้บินแน่นอน เบิ่งกันเอาเด้ออ้ายเจ้าเว้าภาษาไต้หวันได้น่ะเบิ่งหมู่เด้อ ไปไต้หวันตั้งสิบปี เธอเธอเธอสิเฮ็ดจั่งใดโอ้เอาใส่ทางเทิงเอาบ่
ว่าแล้วถ้าเขาบ่ให้ที่ได้เอา
บอกไปแล้วเอาโหลดไปเลย
เขาใจน้ำกันนะ
นี่อย่างไรบ้างน่ะ
เสื้อผ้าได้เดียว
บ่แม่นลางเทื่อเขาให้ชิ้นเดียว
ยังว่าเดี๋ยวนี้ใส่
เพราะว่าของเธอมันเป็นสองชิ้นเธอเข้าใจคำว่าชิ้นเดียวบ่
เดี๋ยวนี้เป็นเครื่องเครื่องเลย
อ่ามันหนักมันหนักเท่าไหร่ เอากระสันก็
โอ้สิเอา
ก็หอดกินโลด
แปดโล
เออเธอเฮ็ดดีๆ
บ่หอดเจ็ดโลดอกแปดโล <laughs> บ่หอดเจ็ดโลดอกก็สิแปดโลนี่
แต่ถ้าบ่ได้ก็บ่เป็นหยัง
ก็ถึง
ดูแลหมู่เด้อเว้าเจ๊กได้อะ ภาษาเจ๊กเว้ายากบ่
บอครับ
บ่ เว้าเป็นแต่บ่อายนี่ล่ะอยู่อะ เออเอาใส่ไว้ในนี่อันเดียวเราจังไปเอาน้ำออกเอาน้ำออก
ต้องเลี้ยวต้องเลี้ยว ต้องเลี้ยวพร้อม
ถ้าเอาขึ้นเครื่องเขาบ่ให้เอาน้ำใส่ของเหลวอ่ะเออ
เอามีครบมีบ่ได้เนี่ย เดือนมกราเดือนกุมภาพันธ์ก็ไม่ได้
เข้าไปเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วจังเอากระเป๋าสะพายออกมาก็ได้
เออ
บ่ฮอดร้อยแม่นบ่ ถ้าเกินร้อยบ่ได้เด้อ
เราจะเอาอะไรคือเครื่อง
นี่
นี่เด้
นี่ครับ
อันนี้ยื่น
ไม่บอก
เขาให้ชิ้นเดียวแม่นแม่นต้องเฮ็ดชิ้นเดียว แล้วก็โหลดได้ชิ้นหนึ่งถ้าของฝากบ่ได้
ก็เอานี่โหลดรถเอานี่สุดท้ายขึ้นเลย
บ่แม่นนี่เด้
ตัวนี้เรียกอันไง
กระเป๋าโหลดอันนึงเขาให้โหลดอันเดียว ให้เอาขึ้นเครื่องอันเดียว เพราะว่าจำกัดน้ำหนักไง
ได้
เออโอ้ย
ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้อยู่แล้ว
เสียชัยว่านอุดรได้อยู่แล้ว เสีย
เตรียมตัวไว้แล้ว
เอ้ย
โอเค
ไปอยู่ไป
อันนี้พ่อ
บ่เอาใส่ในอันนี้ก็ได้บัดยามเขาตรวจอันนั้นก็จังแกะออก
อ่ะ พาสปอร์ตอย่าลืมดิ
เอาวางไว้เอาวางไว้เลยเออย่างไปน้ำกันอย่าเฮ็ดเสีย
อ่าเข้าไปได้เลย
ถือเออไปอยู่อยู่ไปค่อยๆไปคนบ่หลายใครอยู่ ตอนนี้เราก็รอเอ่อหนุ่มๆห้าหนุ่มนะคะ วันนี้ส่งบินห้าคนเนาะพี่อยู่ก็รออยู่นะคะ ระหว่างเช็คอินที่สายการบินอีวาแอร์นะคะ บี อาร์ สองหนึ่งสอง ตอนนี้เราเช็คอินเสร็จแล้วนะคะ รออีกเอ่อรออีกสองอีกสามคนค่ะ อีกสามคนอยู่ฝั่งโน้น สองคนนี้เสร็จแล้ว
แลกแลกเงินกันเรียบร้อยหมด ครับ อ่าต้องแลกที่บริษัทเลย ใช่ไหมแลกกับบริษัท
แลกไปจักหมื่น
แลกไป
ฮะ
แม่หัวขั้นให้
หกพันได้ ได้ห้าพัน
แลกสี่พัน
อ่าอายุได้ครับช่วยพี่
เออ บ่หลายดอกบ่หลายดอก
พาสปอร์ตพาสปอร์ต เออ
โอ้ยห่อแพ็กอย่างดีเนาะ
นี่
สายการบินนี่เขาเจ้าบ่ให้ต่อไปแข่งเหลือยี่สิบโลนึง อีวาแอร์บ่ได้แล้ว ได้แค่ยี่สิบโลเดี๋ยว
ยี่สิบยี่สิบสามกิโล
ไม่ต่อไปเริ่มวันที่หนึ่ง ยี่สิบกิโล
แพงด้วยนะตั๋วเครื่องบินก็แพงด้วย
เอาอยู่อยู่แลนแลนแลน อันนี้ได้อยู่แม่นบ่ เออโอเค
ได้ ขึ้นเครื่องนี่
อะไรนะ
แยกก็ได้ เอาเป้ออกมาอีกก็ได้
เออเออเอาออกมา
อ่า
เพราะว่าขึ้นเครื่อง
เขาเขาเขาจะมาเกี่ยวเอาใส่ซอกที่น้ำตาลมากเลย
ก็อยู่ในอยู่
เออเอาเอาออกมา
ต้องได้ใส่
ไม่ผิดเลย
อ่าใส่
เอาใส่ไว้เดี๋ยวมันเสีย เพราะว่ามันเป็นใบ พี ซี อาร์ ถ้ามันเสียมามันสิยาก
ใช่เดี๋ยวจะเก็บเครื่องเลยแบบ
อันนี้นะเก็บได้เลยมันเป็นใบจองตั๋วซื่อๆนี่นี่เอาออกเลยเออ เอาแต่ตั๋วก็ไปต่อหม้อต่อหม้อเส้นไป ต่อหม้อฟังนั่นเด้
แล้วเสร็จเรียบร้อย
อ่าเส้นแล้วมันว่าเออเอานี่ไปอันเนี้ยอย่าเสีย
อ่า
ใบค้าเขาไต้หวันนะอันเนี้ยอันนี้ทิมก็ได้บ่ทิมก็เอาใส่ในซองไว้ใบจองตั๋วซื่อๆเอาเก็บไว้
เอามาได้อยู่ออกมาได้
ไปก่อนเพื่อน
ฮะ
ไปก่อนเพื่อนทำไมได้กลับมาทีหลัง
อ๋อเอาอันนั้นใส่ในซองไว้เอาเอกสารน่ะใส่ในซองไว้
อาใส่ซองใส่กันเออ
เอาเอามาแต่ตั๋วกับเอ่อใบขาเข้าไต้หวันอ่ะ
มีอะไรมีอะไรต้องอ่าไปเที่ยวมาด้วย นะครับตอนนี้
อันนี้แนวทำความสะอาดอันนั้นสนามบินเด้อพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งมันแล่น <laughs> มันแล่นแล้วมันก็บอกว่าอันนี้หยังบุฟังบ่ออก
บวกไป
ไปแต่เอาไปแล่นอยู่บ้านเฮาเนาะบ้านพี่เปื้อนเปื้อน
ถูกแล้วเออ
แล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยของพี่
อันนี้แหละของเจ้าแต่พาสปอร์ต
เนี่ย
อย่าหลงกันเด้อ
พาสปอร์ตเจ้าอยู่นี่ ให้ถือให้ดู
เอาเก็บเก็บให้เราเก็บใส่ในซอง
แต่ความเป็นการ
เก็บใส่ในซองเลย
ต้องเรียนศาสตร์ของไผของผมบ่
เงินเงินเรื่องซื้อของเจ้าของลูก
ลองที่ลองเปิดได้
เป็นของของเราครับผม
จักหน่อยเขาเสียถอดเข็มขัดเด้อกระปอกกระเป๋าปากกองปากกา อย่าเอาซองให้เอเย่นผิดอันเด้อ
อ่าเดี๋ยวจะต้องใช้พาสปอร์ต
พี่นั่งที่แล้วพี่นั่งที่เท่าไหร่ของพี่อ่ะ
นั่งติดกันไหม
ที่เท่าไหร่
นี่ได้เบิ่งอยู่ตัวเด้
ปล่อย
อืมผม
ห้าสิบหก
อ่า
ห้าสิบหก G
ห้าสิบหก เค
อยู่ท้ายหมู่แม่นบ่
จะให้ถอด
G H ห้าสิบหกอยู่
จะให้ถอดซิมตอนไหน
อยู่ใกล้กัน
ตัวเข้าไปทางในก่อนมีเวลาอยู่เข้าไปเปลี่ยนในนี่
อันนี้ห้าสิบหกปีแถวเดียวกัน เค จี
เข้าไปก่อนแล้วจังเปลี่ยน
โซนเดียวกัน
อันเนี้ย
ครับ
อันนี้หน้าต่าง อันนี้ปิดหน้าต่าง
ติดหน้าต่างใช่ไหม
อันนี้มันบ่ย่างสุดลำมัน
บ่หูว่ามันสูดบ่
ห้าสิบหก
หกสิบ
อยู่ท้ายหมู่
มาเก็บภาพตลอดกันครับ ได้บินแล้ว พาสปอร์ตครับ
สิส่งขึ้นเครื่องแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย
ที่ระลึก
สิได้ไปนอกแล้วเด้
ที่ระลึกที่ระลึกนี่
อ สิได้ไปไต้หวันแล้ว ดีใจบ่ดีใจบ่
ดีใจครับ
ดีใจครับ ได้บินแล้วได้บินแล้ว เซลฟี่มาแน่เด้อเทิงเครื่องอ่ะ
เดี๋ยวพาสปอร์ตจะได้ สามสอง
โอ้ยเนาะ อันนี้ผู้นี้แน่น้ำผู้นี้นะ อันนี้ได้รูปน้ำกันหลายแล้ว
สามสอง
สามสองพนะเลขออกเลขออก
ข้างนี้ข้างนี้
งวดหน้าเลขจะออกอะไรเลขซื้อเลขตัวใดเธอเธอซื้อเลขตัวใด
เออ หนึ่งสอง โอเคได้ยินแล้ว
บ่ได้ซื้อครับ
บ่ซื้อว่ะ
บ่มีคน
ซื้อเลขตัวใดบอกดู
ผมบอก
อ่า
ผมชื่อ
พี่นะยังไม่เสร็จ
จำบ่ได้หลายใบมาก
อาเจส
ห้าเจ็ดเออพี่น้องฟังเอาเด้อ เอาแล้วไปบัดนี้ก็เอากระเป๋าเลยเดี๋ยวสิพาเข้าไปแล้ว
เอากระเป๋า
อ้าวเรามาส่งบินคุณน่ะบายบายไปถ่าแล้ว
เอาได้ไปไหนล่ะ
เลี้ยวเข้านี้เลี้ยวเข้านี้
ไปไหน
โอเคเดินทางปลอดภัย
เดินทางปลอดภัยนะครับผม
ถึงไต้หวันโดยปลอดภัยนะคะทุกคน
บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับผม
คุณแล้วเพิ่นอยากแบกหมูเพิ่นพาแถวหลัง
บ๊ายบายนะครับ
เออ โชคดีเด้อ
สวยนะครับผม
ไปแบกเหล็กเขาเจ้าหลายๆโอหลายๆนะ
เดี๋ยวครับผมลงงานไต้หวัน
โรงงานนี่โอร้อยชั่วโมงเขาเจ้าว่า เอาโชคดีไปก่อนเด้อ โอเคค่ะขอบคุณค่ะพี่ยูปิดไลฟ์สดก่อนนะจ๊ะ ค่ะไปก่อนพี่ยูหิวข้าวมาก อ้าวเสร็จแล้วนะคะ